สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ พบกับครูณัฐอีกเช่นเคย แน่นอนว่าพบกับครูณัฐแบบนี้ต้องมาเรียนวิชาสังคมศึกษาแน่เลยนะครับ วันนี้ครูณัฐจะมาสอนเรื่องอะไร เราไปดูกันที่รูปได้เลยครับ เอ๊ะ รูปนี้เกี่ยวกับวิชาสังคมอย่างไร อ่า มันคือรูปอะไรก่อน เฉลยนะครับ มันคือรูปหอยเบี้ยครับ อ่า หอยเบี้ยเขาใช้ทำอะไรครับแต่ก่อน ใช้ในการซื้อสินค้าและบริการใช่ไหมครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเงินนั่นเองนะครับ วันนี้ครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจนะครับ นักเรียนรู้จักความหมายของเงินหรือยังครับ ถ้ายังไม่รู้จักเรามาทำความรู้จักไปพร้อมพร้อมๆกันเลยนะครับ เงินหมายถึงสิ่งที่คนในสังคมยอมรับให้ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ แสดงว่าหอยเบี้ยเมื่อกี้ในสมัยก่อน คนก็ยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเช่นเดียวกันครับ แล้วสมัยก่อนไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเบี้ย มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างไร อ่า แต่ก่อนนะครับเขาใช้ระบบการแลกเปลี่ยนแบบของต่อของครับ สมมุติว่านักเรียนอยากกินปลา นักเรียนมีเนื้อ นักเรียนก็เอาเนื้อไปแลกปลา นักเรียนอยากได้เกลือ นักเรียนมีข้าว นักเรียนก็เอาข้าวไปแลกเกลือนะครับ แต่ว่ามันไม่มีมาตรฐานในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็เลยมีพัฒนาการการแลกเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ เรามาดูกันเลย จากการใช้สิ่งของก็คือแบบหอยเบี้ยหรือเงินพดด้วงในสมัยโบราณ ก็เปลี่ยนมาใช้เหรียญกระสาบหรือธนบัตรนะครับ จากนั้นถ้าไม่มีเหรียญกระสาบหรือธนบัตร ปัจจุบันนี้เป็นไงครับ ก็สามารถใช้บัตรเครดิตการ์ดนะครับ แทนเงินสดได้นะครับ หรือจะจ่ายผ่านกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ แบบ True Money Wallet PayPal ต่างๆ ก็ใช้ได้ โดยผูกบัญชีไว้กับแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ หรือจะเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับ ถ้านึกไม่ออกนึกถึง บิตคอยน์ นะครับ ตอนนี้เก็งกำไรกันผู้คนผู้คนนะฮะ ขุดกันเยอะเลยนะฮะ ไปต่อครับ แล้วเงินทำหน้าที่อะไรบ้างในระบบเศรษฐกิจ อย่างที่บอกนะครับ ข้อแรกเราบอกไปแล้วว่าเงินมีหน้าที่ในการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะ ทุกคนยอมรับ ข้อที่สองเป็นเครื่องวัดมูลค่าครับ อ่า เป็นเครื่องวัดมูลค่ายังไง สมมุติว่าหมูกิโลกรัมละกี่บาท ก็สามารถใช้เงินเป็นเครื่องวัดมูลค่าได้ครับ ต่อไปครับเป็นเครื่องรักษามูลค่านะครับ ถ้าเราเก็บสะสมสิ่งของมีค่าเช่นทองเงี้ยเราใส่อยู่บางทีเป็นไงครับสึกหรอมันอาจจะลดมูลค่าได้แต่เงินธนบัตรใบละยี่สิบบาทผ่านไปอีกหนึ่งปีก็เป็นยี่สิบบาทเหมือนเดิมถึงแม้จะมีการฉีกขาดชำรุดเราก็สามารถไปแลกกับธนาคารเอามาใช้เป็นเงินยี่สิบบาทได้เหมือนเดิมนะครับ ข้อที่สี่เป็นมาตรฐานชำระหนี้ในอนาคตได้นะครับหมายความว่าอย่างไรเมื่อนักเรียนติดหนี้นักเรียนก็สามารถชำระหนี้ด้วยเงินได้ติดหนี้ครูณัฐห้าสิบบาท ในอนาคตวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอามาคืนห้าสิบบาทนะครับก็ใช้เงินห้าสิบบาทเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ในอนาคตได้ถ้าไม่เข้าใจเราไปลองชวนคิดดูครับ อ่าชวนคิดสถานการณ์ต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของเงินในด้านใด ข้อแรกครับแม่ค้าตั้งราคาขายหมูไว้ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นหน้าที่ของเงินด้านใดครับ อ่าเฉลยเป็นมาตรฐานการวัดค่าเห็นไหมครับ หมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่าก็ใช้เงินวัดมูลค่าได้เลย หรือนาย เอ ซื้อโทรศัพท์มือถือแบบผ่อนชำระสิบงวดงวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แบบผ่อนชำระก็คือไม่ได้จ่ายทันทีทั้งหมดใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นมาตรฐานการชำระหนี้ในอนาคตนั่นเองนะครับอ่า นักเรียนคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าเงินหมายความว่าอย่างไรและมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับจากคลิปวิดีโอหรืออ่านหนังสือเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับวันนี้ครูณัฐลาไปก่อนสวัสดีครับ